สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้อยู่กับเสี่ยเอ็กซ์ครับ โอ้โห ช่วงนี้เสี่ยมิมหางานอยู่ ยังไม่มา เสี่ยมิมนี่หางานเก่งมากเลย นี่ก็ถมถึงนี่ครับ นี่จากนี่ไปนู่นครับ ถึงต้นกล้วย แค่นั้นแหละ ตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้ว เนี่ยทุกคนดินเนี่ยมันแน่นมากเลยนะ ดินเนี่ย แน่นมากเลย มันจะผสมลูกรังเลยนะครับ ดูอะ มันเป็นดินทรายผสมลูกรังครับ แบบนี้เลย ถ้าปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนี่ก็ดีครับ มันก็ดีกว่าดินดานอะ นี่ก็จะเป็นหน้าดินครับ เสียเก็บงานก่อน เรียบร้อยยังลูกพี่ นี่เก็บงานได้สวยงาม เสร็จแล้วเหรอ โอ้ ลงไปเห็นยัง เบิ่งกันจอด
ฮัลโหล FC ครับ
นู่น
เรื่อยๆ เรื่อยๆ ใช่ ถึงแนวต้นกล้วยนู่นน่ะ ครับ ครับ ครับ
อ๋อ นี่งานงอก
ครับ
ตอนแรกแกจะเอาแค่นี้บอก
งานงอกหน่อยครับ งานดินครับ
สลิกิกกี่ทีวะ
เอางานงอกตรงไหน เอางานดินเลยนี่
งานดินก็งานดิน
นี่ครับ ทั้งวี่ทั้งวันไม่เคยเห็นหน้าครับ เพิ่งจะเห็นหน้าครับ
ก็เพิ่งตื่นเนาะ
อีบอกให้มาตั้งโดนตั้งโดน
เพิ่งตื่นครับ ผมเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นก็มาหาเสี่ยเอ็กซ์เลย
คิดถึง ไม่มีใครให้แกล้งเลย
ไม่มีใครให้แกล้งอ๋อนี่ครับ นี่ก็อยู่หน้าบ้านเสี่ยมิมครับ บ้านเสี่ยมิมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้
เสร็จแล้วเมื่อเช้านี้เก็บงานเนียนเนียนกิ๊บ
ฮะ
ไม่มานะ
อยู่ไหน
ที่นั่น
อ๋อที่นั่นนะ สาวเยอะไหม
หำใหญ่
เด้ออย่าว่าสาวหำใหญ่ <laughs> บ่เอาดอกเด้อสาวหำใหญ่นะ ได้กี่เที่ยวแล้วตรงเนี้ย
36 11 เที่ยว
11 เที่ยว
ครับ
11
20ได้ไหม
ตรงนี้นะเอาตรงนี้เทได้กี่เที่ยวแล้วเอาตรงเนี้ย11 เที่ยว ตรงนี้ไม่ถึง20หรอกก็20อยู่วะ
เฮ้ยแนวต้น
เออมาประมาณ9 เที่ยวประมาณนั้นแหละ นี่ มาแล้วครับ
รายได้ดีไหมเนี่ย
อะไรครับ
รายได้ดีไหม
เดี๋ยวอ่ะมาแล้วครับ โอ้โห ใส่เยอะมากเลยลุงเอากี่เที่ยวครับนี่ เอาแค่นี้พอบ่
ประมาณ20
อ๋อ ตอนแรกลุงจะเอาแค่นี้นะ
ตอนแรกว่าจะเอาแค่นี้ แต่ดูแล้วว่า
โอ้โอ้ เป็นลิงเนาะสั่นละลุงจะทำอะไรครับนี่
ผมจะทำโรงเก็บปุ๋ย
อ๋อลุงเก็บปุ๋ย
ครับ
นี่ที่ลุงหมดเลยบ่
ครับ
โอ้ เบิ้ลเบิ้ง เอาลุงอันนั้นน้ำอะไรน่ะ น้ำบาดาลบ่ครับ
บาดาล
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อลุงต้องสูบบ่
ใช่
หรือมันปั่นตลอด หรือมันออกมาตลอด
สูบ
อ๋อดูดเอา
ครับแสงอาทิตย์
อ๋อนู่นนะ
นู่น
อ๋อแผงนั้นลุงติดหมดเท่าไหร่
ไอ้เฉพาะแผงนั้นหมด6,400 บาท
แค่แผงนี่นะ6,400เองนี่
ครับ
ไม่แพงเนี่ยครับ
แผงผมซื้อมือสองเนี่ย
อ๋อมือสอง
ครับไอ้ที่เขาเอาผลิตกระแสไฟฟ้าขายให้ส่วนภูมิภาค
อ๋อ
ถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เขาใช้กับสูบน้ำมันจะยาว
ครับ
มัน330 วัตต์
เออ
ไอ้นี่มัน78 วัตต์
ครับไอแค่เนี้ยลุงมันทำมันแบบใช้ในบ้านได้ไหมดูทีวีดู
ได้เราต้องเพิ่มอินเวอร์เตอร์ไป ลงทุนอีกประมาณ10,000
อีก10,000 ใช้ทุกอย่าง
ครับ ใช้ทุกอย่างเลย
ถ้าเปิดแอร์เปิดอะไรก็ได้หมด
ได้ครับต้มน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น
อืม
แอร์
ครับ มันแบบเปิดทั้งวันทั้งคืนได้เลยเนาะหรือมัน
ได้เพราะว่ากลางวันมันก็ชาร์จเข้าในตัว
อ๋อ
กลางคืนมันก็เอาแบตเตอรี่อย่างเดียว
อ๋อตอนกลางวันนี้ก็จากลงมาปุ๊บแล้วมันก็จากแผงเลย
จากแผงคือแบตเตอรี่มันชาร์จเต็มแล้ว
ครับ
ไฟที่เหลือมันก็วิ่งเข้าบ้านเลย
อ๋อดีเลยครับเนาะ
ลงทุนครั้งเดียว แล้วก็ใช้ยาวไปประมาณ 20 ปี
โอ้อันนี้ได้20 ปีเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ อันนี้ผม เจาะเสร็จเนี่ยผมก็เลยลองสูบ ใส่สระ รอไอ้หอส่งน้ำนี่เพิ่งเสร็จวันนี้เลยนะ
ครับ อ๋อ
หอส่งน้ำเสร็จวันนี้
อันนี้ลุงก็ปลูกข้าวเนาะ
ครับ
ปลูกข้าว พูดถึงทำนาปังได้เลยไหมนี่
ได้นี่
ได้เลยเนาะ
ห้วยตรงนี้ก็มีน้ำเนี่ยสูบขึ้นมาได้
ครับ
แต่ไม่ทำหรอก เพราะว่า ต้องมานั่ง สู้กันกับนกกระจอกอีก
ใช่ป่ะครับเป็นไรครับ
โอ้นกมันกินเนี่ย
อ๋อถ้าไม่ใช่หน้ามันนกมันกินบ่
ก็อาหารมีที่เดียวมันมาลงอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ <laughs> อ๋อถ้าเขาทำไปทั่วงี้มันก็แบ่งกันไปกินเนาะ
เออถ้านาปี
อ๋อ
มันก็แบ่งกันไป
อ๋อ
แต่ถ้านาปังปุ๊บมันมาลงอยู่ที่เดียวเลย
อืม <laughs> มานี่ก็ลงหมดเลย
เรียบร้อย
โอ
ครั้บ แล้วนกทุกวันนี่ฉลาดด้วย
ฉลาดด้วยป่ะ
ครับ สังเกตดู นก กระจอกกับนกพิราบนี่
อืม
กินต่างกัน นกกระจอกนี่มันจะอยู่แถวนี่แหละตามร่มไม้นี่แหละ
ครับ ครับ
ถ้าเราอยู่นี่มันจะ สังเกตดูมันจะบินมาทีละตัวครับ
อ๋อ
ลงมามันโฉบลงหายไป สองตัวสามตัว
อืม
ประมาณสี่ตัวนี่ถ้าไอ้พวกนี้ไม่กลับไอ้พวกนี้มาเลยหึมเลย
ใช่ไหม
เออ
อ๋อถ้าพวกไอ้ลงมาสำรวจนี่ไม่กลับ
เออพวกไอ้แนวหน้านะ ถ้าเราไล่ปุ๊บมันขึ้นปุ๊บมันก็บินทำท่าเหมือนมันจะไปไกลเนาะ
อ๋อ
แล้วมันก็วนมาอยู่แถวต้นยางนี่แหละ
เออ
เออเสร็จแล้ว สักพักหนึ่งมันก็จะส่ง ลงมาทีละตัวทีละตัว
อ๋อ
สามตัวสี่ตัวถ้าไอ้พวกนี้ไม่บินกลับคืนไอ้พวกนี้มาเลยหึมเลย โอ้
เออฉลาดเนาะแล้วไอ้พวกนกพิราบไอ้พวก
ไอ้นก
โรงข้าวเนาะที่เขาไป
เออนกพิราบนี่ก็อีกแบบหนึ่งนกพิราบนี่
รับซื้อข้าวอ่ะ นะ
มันมาเป็นฝูงใหญ่เลย
อืม
เออพอเราไล่มันปุ๊บมันบินขึ้นมันทำท่ามันบินไปไกลเลย
อืม
บินบินไปแล้วมันก็โฉบกลับมาคืนมันลงเลย มันลงอยู่ที่เดิมนี่แหละ
เออ
โอ้ ไม่ไหวหรอกวันนี้
เนาะ
เอาแค่นาปีก็พอแล้ว
เนาะ
อันนี้ผมจะทำ ปลูกผักช่วงฤดูแล้งนี่
อ๋ออันนี้ลุงจะปลูกผักบ่
ครับจะปลูก
ตรงนี้นะ
ครับจะปลูกผักปลูกข้าวโพดนี่ผมจะเอาน้ำ ขึ้นถังแล้วปล่อยเป็น น้ำหยด
อ๋อ
ปล่อยเป็นน้ำหยด
ตรงนี้เหมือนจะร่มรื่นดีเนาะลุงเนาะ
ครับ
ตรงเนี้ยแถวเนี้ย
ก็ลำห้วย
อันนี้ลุงต้อง ตัดหญ้าตลอดเลยใช่ไหมนี่
ครับ ช่วงแรกนี่ก็ตัดสองครั้งแค่นั้นแหละ
อื
นี่ตัดมา2 เดือนแล้วยังไม่ขึ้นเลย
ดูอะ
ถ้าฤดูฝนนี่มัน
แกนี่สะอาดมากเลย สวนแกเนาะ น่าอยู่อะ
ใช่
ครับ ร่มรื่นดีกว่าแบบบัวหญ้ารกๆหญ้ารก
อีกสองเดือนมาอีกทีหนึ่ง อีก2 เดือนมาอีกทีหนึ่งมันจะเห็นพืชสีเขียวขึ้นเต็มนี่แหละ
ๆครับ
แล้วผมจะปลูกผักปลูก แตงโมปลูกข้าวโพด
เนี่ยตาม ร่องสวนยางเนี่ยโอ้น่ามานอนเล่นผูกเปนอนเย็นจนเนี่ย
มาปีนี้แหละไอ้ต้นไมยราบยักษ์ขึ้นเต็มเลยแต่ก่อนไม่มีนะ
อ๋อ ใช่ไหมครับเอ้ยนี่นะ
สะอาดมองไปเห็นน้ำสะอาดเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้มันเพิ่งมาขึ้นบ่
มันเพิ่งขึ้นปีนี้เอง
แต่ตรงนี้ร่มรื่นจริงเลย
ใช่
ถ้ามีต้นไม้นี่เดี๋ยวก็โตแล้วเนี่ย
ใช่
ยอดยอด บ้านสวน เซ็กความฝันความฝันนะเนี่ย
ทำไม
ฮะ บ้านแบบเนี้ย ให้อยู่กลางทุ่งนาเนาะ สบายเลย
ต่อไปก็จะ ตอนนี้พอพื้นที่มันได้เรียบร้อยปุ๊บก็ เล่นพืชพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้ผัก
อืม
สวนครัว ค่อยๆทำไปทีนิดมันก็ไม่หนัก
ครับ
เราก็จะ กำหนดระยะเวลาได้เลยถ้า ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย เป็นปีการท่องเที่ยวเราก็เน้นไม้ดอกไม้ประดับ
อืมนี่ลุงเลี้ยงปลาไหมเนี่ย
เลี้ยง ครับมีอยู่สองสระเลี้ยง
อ๋อ อ๋อลุงสองสาวบ่
สองสระนู่น สระที่มีต้นมะพร้าวหนึ่งในลูกหนึ่งแล้วตรงนั้นก็เป็นคลองไส้ไก่อันนั้นเลี้ยงปลาธรรมชาตินะ
อ๋อ
ขึ้นไปจนถึงนู่นแหละคลอง
มี อ๋อลุงมีคลองไส้ไก่ด้วย
มีอยู่ทางนู่น ไปจนถึงนู่นแหละทางเข้านู่นแหละ
อ๋อ
น้ำอ้อมน่ะน้ำที่ผมมีน้ำอ้อมเลย
อืม สุดยอดเลยอ่ะ
ถ้าจะปั๊มน้ำ
อันนี้ลุงก็ต้องใช้ไฟฟ้านี่มันเหมือนกันใช่ไหม หรือมาจากเพลง
ไอ้นี่ใช้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อ๋อ
ตอนเย็นมันก็เปิดเองเลยมันติดเองเช้ามันดับเอง อันนี้ผมก็ทำกล่อง คัทเอาไว้ ถ้าจะ สูบน้ำด้วยมอเตอร์ก็เสียบปลั๊กเอาเลย
อ๋อ
ไม่ต้องลากสายไกล
ครับ
ทุกจุดมีหมด
ดีมากเลย
เครื่องอำนวยความสะดวก
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สุดยอดเลยครับบ๊ายบาย